สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่องพง ดี ไอ วาย ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกมบอย ซึ่งก่อนอื่นขอบอกเลยว่าไม่ได้ขายซื้อมาเล่นเอง ไปดูกันเลย มีอะไรบ้างในกล่องเนี่ย ซื้อมาในราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาท และ เก้าสิบเก้า บาท คือค่าจอยสติ๊ก นี่ ซึ่งตอนแรกเนี่ย ผมก็ไม่ทราบว่ามันมีจอยสติ๊กแถมมาอยู่แล้ว ผมก็เลยสั่งเพิ่มอีกหนึ่งอัน ก็ถือว่าเสียค่าโง่ไปแล้วกันนะครับ ไม่เป็นไร เอาเก็บไว้เป็น spare เวลาของข้างในมันเจ๊ง อ่ะ ไปดูกัน แกะ ปึ๊บ สวาบโอ้โห มาแล้ว อันนี้ก็คือเครื่องเกม ที่เรารู้จักกัน ขนาดก็ประมาณนี้ นี่ประมาณฝ่ามือ ไอ้กล่องนี้มีคู่มือทิ้งไป มีจอยสติ๊กหนึ่งอัน มีสายเสียบออกทีวีหนึ่งเส้น แล้วก็สายชาร์จหนึ่งเส้น ก็สามารถเสียบชาร์จกับโทรศัพท์เราได้เลย เป็นหัว ยู เอส บี แบตเตอรี่หนึ่งก้อน นี่ ผมจะแกะฝาหลังออกเพื่อใส่แบตเตอรี่ก่อน อันดับแรก แล้วก็หั่นขั้วนี้ให้มันไปทิ่มๆกับไอ้ขั้วตามขั้วใส่เข้าไป ปิดฝา เปิดเครื่อง ด้านบนนะครับจะเป็นปุ่ม on off ปึ๊บ เปิดขึ้นมาแล้ว มีภาษาให้เลือกทั้งหมดก็คือ Chinese ภาษาจีน English ภาษาอังกฤษ เราจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าภาษาจีนเราไม่เคยเรียนมาเลย ที่ผมบอกว่าผมพลาดไปแล้วก็คือ ผมคิดว่าในการที่เราต้องการเล่นสองคนใช่ไหม เราต้องสั่งจอยเพิ่ม ผมก็เลยสั่งเพิ่มมาอีกหนึ่งอัน ราคา เก้าสิบเก้า บาท ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ต้องสั่งครับ เพราะว่า player หนึ่งหรือว่าคนแรกก็เล่นที่เครื่อง player สองหรือว่าคนที่สองก็เล่นที่นี่เลย เพิ่งมันแถมมาอยู่แล้ว เราสั่งมาอยู่แล้วว่ามันเป็นสอง player อันนี้ก็เก็บไว้ใช้ตอนที่อันนี้มันเสียแล้วกันนะ เนี่ย เก็บไว้เป็นสำรองนะมาลองเลือกเกมคลาสสิกกันดีกว่า โอ้โห นี่นึกถึงสมัยเด็กๆเลย นะ สมัยก่อนเขาเรียกเกม Family อะที่แม่งเป็นตลับเสียบซึบเข้าไปเนี่ย โอ้โห ตอนนั้นหรูแล้ว มี Family แล้วก็มีอะไรวะ Nintendo แล้วก็พัฒนามาเป็นเรื่อยๆ จนแม่งเป็น PlayStation อะตัวนี้ก็จะเขียนว่า select ปุ่ม select นะ start อ่าตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ตัว Y ตัว X ตัว B ตัว A เราจะลองไปเลือกกันดู start no เพียบ เกมเพียบ เนี่ย อ่าเห็นไหมครับท่านผู้ชม มันก็จะมีเกมหลากหลายมากมาย เราก็สามารถเลือกเล่นได้ตามใจชอบ เอาเกมหลักๆแล้วกันนะ ผมจะเลือกมาริโอกับคอนท่าด้านหน้าด้านหน้าไปกลับไปก่อน อ่านี่ซูเปอร์มาริโอไม่ใช่ซูเปอร์ขาไก่นะ อันนั้นแซบเลย อ่ากด ชึบมาแล้ว ก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะเล่นแบบคนเดียวหรือสองคน ก็เลือกได้ นะเลือกเนี่ยมีตัวอย่างให้ดู มาแล้ว โอ้ลืมบอกมีปุ่มเพิ่มระดับเสียงตรงนี้ อ่า ถ้าเราต้องการจะลดเสียงลงหน่อย เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนคนข้างๆ ก็สามารถลดได้ ที่ตรงนี้ หรือต้องการเล่นแบบสะใจก็เพิ่มขึ้นให้แม่งสุดไปเลย ปุ่มล่างก็เป็นปุ่มกระโดดสูง ปุ่มด้านนี้ก็เป็นปุ่มกระโดดเตี้ยๆเอาไปมาริโอแม่งไม่มีอะไรนอกจากกระโดดแล้วก็เดินหน้าถอยหลังไป ไปไปไปเก็บเห็ดเก็บเห็ด เห็ดอยู่ไหนวะนี่มาแล้ว นี่กูตัวใหญ่ขึ้นมาทันที เสร็จแล้วกระโดดกระแทกหินให้มันกระจาย โอเค เรียบร้อย ถ้าเราจะอยากจะกลับไปเลือกเกมก็ลองกดตรงนี้ ชึบ เออ เราจะเลือกเป็นอะไรดีวะ คอนท่า คอนท่า หัวเด็กๆแม่งยิงโคตรมัน คอนท่านี่แหละ ยอดกดสตาร์ท ชึบ อ่าเดี๋ยวเราเลือกคอนท่าหนึ่งแล้วกันนะ มาละ ถ้าท่านผู้ชมที่อายุประมาณสี่สิบกว่าๆหรือว่าสามสิบปลายๆนะ จะได้รู้ว่ามันมีสูตรก็คือ ขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายขวา บี เอ select start นั่นเอง สำหรับโกงตัว เนี่ยยิงยิงยิงเอายิงหน่อยวะนี่กระโดดกระโดด นี่ยิงนี่ ยิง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  ยิงยิงยิงแล้วก็มีกระโดดเอาไว้นี่ด้วยปีกปีกแน่เราจะได้เป็นปืนพิเศษ ประมาณนี้ ด้านหลังทีวี อ้าวสีแดงทิ่มเข้าไปซึบ เสียงออกแล้วได้ยินป่ะลองเปลี่ยนเป็นคอนทรา คอนทรา ผมมีเพียบเลยคอนทรา เราลองเลือกคอนทรานี้กดสตาร์ท มาแล้วเว้ย นี่กระโดด โดดโดด โดดโดดแน่ นี่ครับก็สามารถเล่นด้วยกันสองคนได้ช่วยกันยิง ช่วยกันต่อสู้เหมือนตอนนี้ที่พวกเราช่วยกันในเรื่องของ โควิด วิ่งไปหาศัตรูเนี่ยวิ่งไปเลยอ้าวสัตว์ได้ตายแม่งหมอบยิงหมอบยิง อืมเสร็จแค่นี้ ท่านผู้ชมก็ลองไปสั่งกันดู นะ ที นั่งขับรถไปเพลินๆเป็นคนนั่งนะไม่ได้เป็นคนขับนะคนขับแม่งเล่นนะชิบหาย คนนั่งก็สามารถจะเล่นได้ถึงจุดหมายปลายทาง แล้วระหว่างที่เรารอวัคซีนเราก็สามารถเล่นได้อ่ะ ขอจบคลิปนี้ด้วยเกมคอนท่า